สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณิชาภัทร รุ่งคูหา รหัสนักศึกษา 64121100124 ค่ะ วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องของการเกิดเมฆนะคะ โดยอุปกรณ์ของเราก็จะมี 1 นะคะ น้ำร้อนค่ะ 2 น้ำแข็ง 3 ธูปค่ะ 4 ไฟแช็ก และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือขวดค่ะ นำขวดมาตัดครึ่งให้เป็น 2 ส่วน ส่วนบนและส่วนล่างค่ะ เราจะมาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เอาน้ำร้อนไปใส่ตัวตูดขวดค่ะ ใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็นำส่วนหัวค่ะ ใส่น้ำแข็ง แล้วเราก็นำธูปมาจุดไฟนะคะ แล้วก็นำธูปที่จุดแล้วดับไฟแล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปในตัวข้างๆของขวดส่วนบนค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็สังเกตได้ว่ามันจะเกิดเป็นหมอกขึ้นมานะคะ เมื่อเรายิ่งเอาไว้นานมันก็จะยิ่งทำให้เกิดหมอกที่มันหนาขึ้นค่ะ